โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนเกม Roblox แบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนซื้อนะครับไก่ตันหกหมัดนะครับแล้วก็จะมาแจกไก่ตันในคลิปเลยละกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอเก็บมันก่อนไอ้ไอคนเนี้ยมันหายไปไหนวะ ไม่น่าจะเปิด พี วี พี มั้งเนี่ยตีไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองใหม่ขอลองใหม่ ไม่น่าได้ละ โอเคไม่เป็นไรนะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับก่อนจะไป สอนซื้อกันเนาะสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะครับตอนนี้ก็คือหายากแล้วสำหรับไก่ตันนะครับพี่ไปดูมาหลายเว็บเนี่ยก็คือโอ้โหราคาสูงมากนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อเนาะสำหรับไก่ตันที่ราคาถูกที่สุดละนะครับในส่วนเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับสำหรับใครที่มีสูตรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสำหรับสูตรผลสุ่มผลปีศาจนะครับโลกที่สามเนาะตอนนี้พี่ก็อยู่โลกที่สามเดี๋ยวพี่ขอเช็ค เอ็น พี ซี ขายผลกันก่อนแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมีผลอะไรเปิดขายกันบ้างนะครับโอ้โหผลกิโลนี่เปิดเปิดทุกวันแล้วก็มีผลสปินผลคอปนะครับผลสปริง นะครับแล้วก็มีผลน้ำแข็งนะครับ สามแสนห้าหมื่น เนาะแล้วก็มีอะไรอีก มีผลแสงนะครับผลแสงเนี่ยหกแสนห้าหมื่นนะครับแล้วก็มีผลสั่นนะครับหนึ่งล้านเนาะผลโอ้โห ผลเทพๆแรงๆไม่มีเลยนะครับไม่เปิดขายเลยเนาะนะครับส่วนมากจะเป็นผลพวกเนี้ยที่เปิดขายบ่อยๆนะครับจะเป็นผลพวกหลักพันหลักหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับหลักแสนก็มีบ้างบางวันนะครับส่วนหลักล้านเนี่ยนานๆมาขายทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับก็ได้มาจากสูตรน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มเนี่ยสามรอบนะครับโอเคนะครับจากนั้นกระโดดหนึ่งทีนะครับใช้ skill ดาบโยรุนะครับทั้งสอง skill เลยนะครับจากนั้นเขาบอกว่ากดสุ่มได้เลยนะครับเขาบอกว่าได้ผลเสือนะนะครับดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ผลอะไรนั่นเองนะครับปุ๊บมากดสั่งซื้อกดซื้อไปเลยนะครับปุ๊บได้ผลยางยืดมาครับผมนี่แต่ตอนนี้พี่น่าจะเต็มละเดี๋ยวพี่ขอเปิด item ให้ดูนะเนี่ยผลพี่น่าจะเต็มละปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะ อยู่นี่นี่ ของพี่เนี่ยจะมีผลเสือสองผลนะครับผลมังกรนะครับหนึ่งผลผลสปิริตหนึ่งผลผล control หนึ่งผลนะครับแล้วก็ผล venom นะครับสามผลผล shadow หนึ่งผลนะครับผลโมจิหนึ่งผลแล้วก็ผล gravity เนี่ยอีกสองผลนะครับที่เป็นผลแดงเนาะก็มีประมาณนี้นะครับ game pass พี่เนี่ยก็คือเปิดได้สามช่องเนาะบางช่องก็เต็มละนะครับบางผลก็ยังไม่เต็มนะครับส่วนผลยางยืดนี่เรียบร้อยเต็มเรียบร้อยนะครับก็คือ เต็มสามอันเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ขอวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยู่เซิร์ฟทั่วไปนะครับน้องๆคนอื่นก็สามารถมาเก็บได้นั่นเองนะครับนี่เห็นดาบยูรุสามไหมนี่ใครที่ยังงงอยู่นะครับพี่ซื้อมาจากร้านค้านะครับเป็น item เนาะไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นดาบจริงนะครับเป็น item เครื่องประดับเฉยๆเนาะนี่ใส่เท่ๆไว้ act นะครับส่วนดาบจริงอยู่ตรงนี้นี่ดาบจริงจะอยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้อันนี้อยู่ข้างข้างตัวเฉยๆเนาะ <laughs> ไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับส่วนของจริงก็คือนี่จะใช้ได้นี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในเว็บเลดช็อปกันดีกว่านะครับว่าไก่ตันนะครับหกหมัดเนี่ยได้จริงหรือเปล่านะครับราคาถูกจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นเว็บอื่นเนี่ยโอ้โหขายเป็นร้อยสองร้อยนะครับแต่เว็บนี้ก็ขายแค่หลักสิบนะครับห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับไปตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนเว็บเลดช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกดเข้ามาสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดเติมเงินตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะแล้วก็กดที่อ่างเปาติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับสร้างลิงก์ซองอ่างเปาเข้ามานะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ในช่องนี้แล้วก็กดเติมเงินนะครับพอเครดิตเราเข้าเนี่ยให้เรากดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราเลื่อนลงมานะครับก็จะมีไก่ตันหกหมัดนะครับคือการันตีหกหมัดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลตันนะครับสุ่มดาบคู่โอเด้งนะครับแล้วก็จะมีพวกผลแดงด้วยนะครับถ้าดวงดีเนาะนะครับแล้วก็จะมีสุ่มผลตื่นนะครับส่วนเก้าบาทตอนนี้หมดสต็อกไปเรียบร้อยละนะครับเพราะว่ามันราคาถูก เลยหมดไวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันเผ่า v4 นะครับในราคาหกสิบเก้าบาทอันนี้ก็หมดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งตอนนี้ยังเหลืออยู่แปดสิบแปด ไอ ดี นะครับเหลือเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีธนาไก่ตันโมจิตื่นครบทุก skill พร้อม พี วี พี เลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งร้อยสอง ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีผลเสือดาวนะครับผลพระตื่นครบทุก skill มีเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้หมดไปละนะครับทีนี้ วิธีการซื้อซื้อยังไงนะครับก็คือถ้าเราเติมเครดิตมาแล้วเนี่ยกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปหนึ่งทีปุ๊บมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่านะครับอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสนะครับเพื่อจะเป็นหลักฐานนะครับว่าถ้ารหัสที่เราซื้อไปเนี่ยเข้าไม่ได้เราสามารถเอาวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ยมาเคลมได้เป็นรหัสใหม่ได้นั่นเองนะครับก่อนจะสั่งซื้ออ่าเราก็อย่าลืมอัดคลิปด้วยนะครับอัดคลิปตั้งแต่ตอนกดซื้อเนี่ยนะครับกดซื้อสั่งซื้อปุ๊บใช่ไหมแล้วก็กดตกลงกดโอเคนะครับรหัสก็จะเด้งมาประวัติตรงนี้ รหัสก็จะเป็นรหัสนี้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นข้างบนนะครับแล้วก็สองจุดตัวนี้เป็นขั้นบนล่างเนาะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอันนี้ข้างล่างนะครับนี่เห็นปะนี่แยกตามนี้นะครับทีนี้เราก็อัดคลิปมาเรื่อยๆแล้วก็เอาสองรหัสนี้เนี่ยไปเข้าถ้าเข้าไม่ได้เราก็เอาคลิปที่เราอัดไว้เนี่ยไปเคลมได้นั่นเองนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะ เข้าไปดูรหัสนี้เลยแล้วกันนะครับว่าจะได้หกหมัดจริงหรือเปล่านะครับไปตามพี่มาดูกันเลยนะครับแล้วก็รหัสนี้เนี่ยพี่แจกเลยแล้วกันนะครับใครได้ไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับมาตามพี่ไปดูในเกมกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับมาเรามาลุ้นช่วยกันนะครับว่าจะได้หกหมัดจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ชื่อเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ่ะกดเข้าเลือกตรงนี้ก่อนนี่ชื่อตรงเป๊ะเลยนะนี่ชื่อเดียวกันเลยนะครับผม ห้าสี่สามเก้า นะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับโอ้โหเปิดมาก็เป็นหมัด God Human เลยนะครับ mastery ตันเลยนะ mastery หกร้อยตึงๆครับอ่าเดี๋ยวพี่จะรีวิวไปทีละอย่างเลยนะครับมาพร้อมกับผลมืดนะครับผล dark นะครับครบทุก skill นะครับน่าจะผล dark ตื่นเลยมั้งเนี่ยโอ้โหโคตรเอานะครับทีนี้ เรามาเช็คที่เงินเบรีนะครับเงินเบรีมีหกอ่ามียี่สิบสี่ล้านนะครับเงินเฟกเงินม่วงเนี่ยมี สี่หมื่นสี่พัน นะครับเลเวลตันเนาะแล้วก็ส่วน item นะครับ item พี่จะเริ่มจากดาบเลยก็จะมีดาบเบนเซนโตะนะครับดาบไซเบอร์นะครับดาบซูชิตะนะครับผมดาบยามะโอ้โหเอาไปทำดาบคู่ได้สบายเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโซกิต้านะครับโซกิต้าไม่มี mastery นะแล้วก็จะมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับโอ้โหมีผลโมจิด้วยนี่ของจริงนะครับผมในราคาห้าสิบเก้าบาทนะครับได้ผลคุ้มขนาดนี้บอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับนี่เป็นผลโมจิตื่นเอ้ยไม่ใช่ผลโมจิตื่นเนี่ยผลผลโมจิแดงผลแดงในกล่องนะครับผมตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับแล้วก็มีฮาคิสีลุงไหมโอเคมีครับผมแล้วก็ฮาคิสังเกตก็มีนะนี่ตามนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรคุ้มในราคาห้าสิบเก้าบาทนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะเพราะว่าเว็บนี้เนี่ยเขาสต็อกไว้โอ้โหห้าร้อยกว่า ไอ ดี นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับเว็บเลสช็อปเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วน Robux ฟรีๆนะครับพี่แปะลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่เข้านะครับรีบเข้ามาเลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าอยู่ครบสิบห้าวันแล้วเนี่ยอย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับในกลุ่มเนาะนะครับตอนนี้สมาชิกกลุ่มน่าจะ สามหมื่น คนละไม่แน่ใจนะครับตอนพี่ดูเมื่อวานเนี่ยยัง สองหมื่นเก้าพัน อยู่นะครับใครที่เข้าไปแล้วอย่าลืม พิมพ์ในกลุ่มด้วยนะครับว่าเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าอยู่ครบสิบห้าวันแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจก Robux ฟรีๆในกลุ่มนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ